I have a dream, that's all I need.
余裕だ。
I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
余裕だ。
Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting.
アレス、みんな やっち まえ。
Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay, this
ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาเล่น nakroth เหมือนเดิมนะครับผมนะตานี้นะครับ อ่าทีมผมกด nakroth มาตัวที่ประมาณตัวที่ สามนะเขาเขาก็สวนมาเป็นโจ๊กนะครับก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดหน่อยครับก็ไปดูในเกมกันเลยครับว่าผมจะไหวไหมนะ โอเคผมอันนี้เราก็มาเริ่มแล้วนะครับเราก็มาเดินออกจากบ่อเท่ๆนะครับผมนะก็เป็น skin Dimension Breaker นะครับผม โอเคผมก็ออกมานะครับ เราก็จะซื้อเป็นของชิ้นเล็กไว้ชิ้นหนึ่งนะ step การฟาร์มของผมก็จะไม่มีอะไรผมไม่ค่อยคิดอะไรมากนะผมก็ค่อยค่อยเล่นไปนะครับแต่ว่าการเดินเกมของเราอ่ะอันนี้ผมค่อนข้างที่จะจริงจังนะครับ อันนี้เราก็มา ประมาณเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับก็สไลด์เลย มาทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นนะ อันนี้ผมก็ไปดูเขามาเหมือนกันนะครับ มันก็ ถามว่ามันแตกต่างจากอัพหนึ่งไหมก็บอกเลยว่าก็ ไม่ค่อยต่างนะครับ คือผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> บางคนแบบหาวิธีที่ฟาร์มเร็วที่สุดอย่างดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยต่างเลยดีครับ โอเคผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆนะผมก็จะมาเก็บนกนะครับโอ้โหลิเลียเมื่อกี้เห็นแวบๆนึกว่าจะกลับแล้ว ยังอยู่นะครับ mage เราลงล่างนะเราก็ไม่ไม่เอาเลยนะ ฟาร์มไปชิวๆนะครับคือเราไม่ต้องไปพึ่งบู๊อะไรขนาดนั้นนะต้นเกมนะ nakroth มันต้องมีของนะครับถ้ามีของเนี่ยไม่มีใครยืนไหวนะ อามากาโซอามากาโซอามากาโซ อามากาโซนะครับผมนะรอรอรอ มาตากึ่งตึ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 งเป็นบ้าแล้วครับผมก็ค่อยๆเล่นไปนะ ก็ฟาร์มไปแบบนี้ตลอดนะครับการเล่น nakroth ของผมนะ แต่หลายคนคงอาจจะติดตามเพราะ ในคลิปผมส่วนมากอ่ะทุกคนที่ติดตามผมนะจะมาจาก nakroth คีร่านะครับ อ้อยอะไรประมาณนี้นะ โอ้โหโดนผลักนะครับ มาครับแล้วก็มาเคลียร์กลางนะเหมือนทีมเราจะเล่น เมเมียดเมียดเดินล่างนานเกินนะไม่รู้ว่ากดมาด้วยกันไหมนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเฮ้ย
余裕だ。
โอเคครับผมแตกไปหนึ่งนะ เห็นมันตันพอดีไงก็เลยเข้าเลยนะครับ หาโอกาสเล่นนะครับ ถอยก่อนนะ ตัวมันรีเลือดดีครับตัวนี้ ตัวโคตรปั่นนะ แต่ถ้าอยู่ทีมเราโคตรนิ่มผมก็งงเหมือนกันว่ะ โอเค ติดโคงติดครินะครับ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。力がみなぎってくるのを感じる。
มาเราก็ใจเย็นนะ เราก็ชึบชับชึบไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ย ทุกคน ผมก็คือผมไม่รู้ว่าจะผมจะอธิบายอะไรดีวะ ต้นเกมเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องไปซีลงซีเรียสนะครับ เนี่ยเราก็ฟาร์มเก็บสตง stack ไปครับ โอ้โห มีคนดักผมว่ะ
みんなやっちまえ。
ถอยก่อนดีกว่า ช่วยหน่อยเพื่อน โอเค ทีมรับอยู่นะครับ มาดีกูส่วนนะครับ ไหวไหม โดนส่วนนะ หมายถึงผมนะครับ ไหวไหม มาตากึ่ง มาตากึ่งหน่อย โอ้โห
余裕だ。
เอาเฮ้ย มาโดนผมยกพอดี โอเค เพนเข้าครับ ยังไม่อะไรกับเพนหรอกนะครับ ปล่อยไปก่อน เลี้ยงไปรู้เล่นก่อนนะครับ โอ้โห skin เพนไม่งอย่างเวอร์นะครับ เท่เกิน อยากได้อยู่นะ เดี๋ยวผมไปเล่นเพนนะดิ เอามายีเลนก็ไม่เหมาะนะครับ คือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นของเพนเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เพนเนี่ย เป็น nakroth เนี่ย ก็ ก็น่าเล่นอยู่นะครับ น่าจะแบบให้คงให้เล่นหน่อยนะ เอาเพนเป็น nakroth อะ มันจะเป็นในรูปแบบไหนวะทุกคน
アレス、
ตัวมันเป็นตัวเวทเนาะ
みんなやっちまえ。
มันต้องก็ต้องเป็นเวทนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลังเวทนะไสยเวท
行け、アレス。
เพราะว่า อ่า ตัวที่มันทุบ คอทุบก็เป็นยูจิ มันเป็นสายกายภาพนะ เอ้ย เหลือซู ซูคุนะอยู่นะ เอามาเป็น nakroth ไหนเว้ย โอเคครับผม เรียวเมนซูคุนะนะครับผม มาดิ ขอลอง
余裕だ。
เอาดี ผู้ใช้พลังคุณใส่ระดับพิเศษเหรอ ระดับพิเศษเหรอน้อง เจอกับกายภาพหน่อยเนี่ย โทจินะครับผมเป็นโทจินะ ผมเป็นโทจิถือดาบนะครับ ไปเรื่อยนะครับ อ่าเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เฮ้ยเราเราเป็นโกโจได้ไหมเพราะว่าหัวเรามันก็หัวขาวอยู่นะ โอเคมาละมาละเป็นโทจิได้เลยครับ เฮ้ยเอาโทจิเป็นนาคอนเนี่ยผมว่าได้เลยนะ กล้ามไม่เยอะนะ
アレス、みんなやっちまえ。
ชึบ จังหวะนี้ชึบ โอเคครับผมผมก็พูดไปเรื่อยครับเขาคงไม่นี่หรอก
まだまだだな。
ฟาร์มไปครับ เนาะให้มันเป็นนาคอสแล้วก็เอากระบอง เอากระบองเอามันจะออกมาเป็นยังไงวะทุกคน ไปครับเข้ากลางนะ
俺の力にふさわしい。
โอเคครับผมมาบนนะครับ อ้าวเฮ้ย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 
余裕だ。
ปิดงานไปหนึ่ง
感じたか。全てを凌駕。
โอ้โหมันจะสตันผมนะแม็กเลยครับจังหวะนี้ แม็กไปดิไอสัตว์ โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอเคมันเกิดมาแล้วนะทีมผมโดนยับเลยว่ะ ไม่มีพระเอกอย่างผมก็โดน บอกเลย มาดีเนี่ยโดนไปหนึ่ง เออถือกระบองผมว่าเอาเป็นบูคองก็ได้นะโทจิเอ้ยผมก็ไม่ยังไม่จบนะ ก็แม็ก โอ้โหโดนไง แม็กหน่อย เป็นไงครับ ผมมึงใส่สุดนะ ถ้าเจอไก่นะครับ เฮ้ยทำไมทีมทีมเรามันนำอย่างนำแค่ผมคนเดียวได้ไง ผมโคตรฉีกอะ โอ้ทุกคนกำลังโมน่าจะตายวะ
アレス、みんな。
เอือ โอเคผมก็มาฟาร์มนับเกิดมานะ
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
เฮ้ ไบโอเหมือนจะเอาอะไรไบโอ เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปก่อนนะครับ
行け、アレス。
ทำไมผมรู้สึกว่า skin นี้มันเท่จังเลยวะทุกคน เท่แบบบอกไม่ถูกเลยวะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
มันเท่เกินนะครับ อามากาโซ โกโกโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อามากาโซอามากาโซโอ้โหเมื่อกี้ถ้าโดนจรวดโจ๊กเกอร์ผมก็ตายเลย ดีนะผมรอดมาได้ไม่รู้ว่าใครพระวัดไหน น่าจะเป็นวัดนูเทลล่านะครับของแท้ต้องมีรสหวานนะครับไปเรื่อยนะครับผมจังหวะนี้
ช่วยดูไปซุ่มรอที่พุ่มไม้
余裕だ。
มาครับปิดหลัง เอาตัวซับออก ไปไงเอาตัวซับออกก่อน เล่นยากประดิษฐ์จังหวะนี้ปล่อยบนนะครับจังหวะนี้เราก็อ่านเกมมาจังหวะนี้ทีมเรายังไง ฉีฉียังไง ฉียังไงผมไม่รู้แต่ผมถอยกลับมาก่อนละกัน โอ้โหเอาเรื่องอยู่ครับทุกคน ยิ่งแรงสูงยิ่งเล่นยากนะ
アレス。
ดีนะไวโอช่วยแบกเฮ้ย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  เฮ้ย
弱者が次元の力をコントロールするなんて
เหลืองพาวันนูเทลล่าครับ
そもそも無理な話だ。
เอาอย่างนี้มีเหลืองครับ
アレス、みんなやっちまえ。
เอาไม่ทันว่ะ เอาแล้วเออเมนไปไหนวะเมื่อกี้หาไม่เจอเลย มันมามันไปไหนอ่ะมันคือ
俺たちの次元の力の源は同じなの。
งงเลยอ่ะ อยู่ดีก็มาโผล่ตรงหน้านะ อยากลองวัด damage ว่ะ
余裕だ。
โอ้โหตีไม่เข้าเลยครับ ต้องถอยวะ เฮ้ย อาจจะแพ้นะเนี่ยครับ อ้าว มาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยล่อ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  มาดีมาดี แต่ถ้ามาเยอะผมก็หนีครับ หนีดีกว่าครับ
これからこのエリアは俺が
มามาเราได้กันเวทแล้วนะไม่มีใครไหวกับเราครับไกอาเป็นไอเทมที่ผมออกตอนถ้าทุกคนดูคลิปผมจะรู้นะว่าผมถ้าเจอผมเจอตึงๆผมก็จะออกนะ เฮ้ย โอ้โหแรงปะแรงปะ แต่ว่าตีขี่ไม่เข้าไง โอ้โหฉี่มันดันละผมต้องมากันป้อมก่อน โอเค
アレス。
มากันป้อมตรงนี้ก่อนครับ มาครับ ไหวอยู่ โอ้โหมาดิมามา
アレス、みんなやっちまえ。
มาดิไอสัตว์ โอ้โหไม่เอ้ย โคตรเอาเรื่องอะ ช็อตนี้ อามากาโซ ผมต้องใจเย็นมากเลยนะ
余裕だ。
เราเฮ้ยชิป มาดี ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มไปครับฟาร์มไม่หยุด หนูบอลฟาร์มไม่หยุด รอเรีย รอเรียไง
アレス、
สเก็ต
みんなやっちまえ。
ผมไม่ได้ตายครับ เอาเฮ้ยตีผมไม่เข้าอะ เออน้องผมมีไอ้นั่นไกลอะเอาคนนี้อาจตีเข้าครับ โอเคชีพักแล้วนะ โอเคครับผมเหลือโจ๊กตัวเดียวแม็กเลยแล้วกันนะ
行け、アレス。
เดี๋ยวผมพีชีพเองครับ
次元モンスター、
เอาโจ๊กกดแล้วนะ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
รอเฮ้ยตีป้อมก็ตีป้อมเลยก็ได้นะครับ
まだわからない。
ไม่ต้องเอาหรอกโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
And how careless we could be.